สวัสดีครับพบกับรายการ UNT บอกต่อผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับ และสุดท้ายครับ เปิดที่ตัวเขาเองเลยที่ตัวของประตูท้ายนะครับ อ้าว ทีมงานนี่อะไรเนี่ย คัดก่อนคัดก่อน เฮ้ย YouTube เปิดได้ป่ะวะ เปิดได้ป่ะ นี่ใครมาใส่เนี่ย นี่ Isuzu UNT เราแบบ ต้องคุยเรื่องนี้กันนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ เฝ้ารอมานานอ่ะว่ามันหน้าตาจะเป็นยังไงอ่ะโหเท่ว่ะ เท่มากเลยอ่ะ มีใบด้วยอ่ะ คือ เอาจริงๆนะคือรอเราก็รู้อ่ะนะครับพี่ก็รู้นะว่าเนี่ยได้เราได้แล้วแต่ว่า ก็รออยู่เมื่อไหร่จะมาอยากเห็นนะอยากสัมผัสเขา เนาะดีใจว่ะทีมงาน เราอยู่กันมาตั้งแต่ปีอะไรนะเริ่มถ่ายปีอะไร2014ป่ะ6 ปีเหรอ เออ6 ปีแล้วอ่ะเราอยู่กับเขามา สวัสดีครับพบกับ UNT บอกต่อครับผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์คือเราเริ่มทำตั้งแต่ทำแรกๆอ่ะเล่าให้ฟังเลยเนาะคือเราเริ่มทำกันตั้งแต่ตอนแรกๆที่ เหมือนกับลูกค้าใช้รถไม่เป็นนะครับก็เลยโทรมาถามว่าเอ้ยไอ้ระบบนี้ใน Isuzu เนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับเราก็ประชุมกันก็แบบอยากช่วยเหลือลูกค้า เราก็เลยทำคลิปเป็นสาธารณะซะเลยให้ใครก็ได้เข้ามาดูนะครับเราก็เลยตั้งช่อง Channel เราขึ้นว่า UNT บอกต่อนะครับก็คือบอกต่อความรู้สึกดีๆของพวกเรานะครับก็คือบอกต่อสิ่งที่เป็นพวกเรานะครับเราก็เลยทำเป็น Channel ช่องนี้ขึ้นมาใน YouTube ก่อน นะครับ ทำแบบไม่คิดว่าจะคนติดตามขนาดนี้นะครับคลิปแรกผมยังจำได้เลยนะตอนนั้นน่ะโหยังไม่อ้วนขนาดนี้เลยอะน้องยังบอกผอมๆอยู่เลยคลิปแรกชื่อคลิปการดูแลรักษารถยนต์เบื้องต้นยังจำได้เลย ตอนนั้นเราใส่ชุดช่างใช่ไหมใส่ชุดช่างแล้วก็มีไอ้สายเหน็บ แบบในรายการอ่ะไม่ใช่แบบมาอย่างนี้นะเป็นแบบสายเหน็บแหละ นะครับแนะนำการสอนตรวจเช็คเบื้องต้นในรถยนต์ครับว่ารถยนต์1คันเนี่ยถ้าเราเปิดฝาโปร่งมาในตรวจสอบอะไรบ้างตรวจเช็คอะไรบ้าง จนทำได้ประมาณ2 ปี ก็เริ่มทำทอล์กโชว์นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีคนเข้ามาดูไหมนะครับแต่ปรากฏว่าเฮ้ยคนมาเต็มอ่ะคือเราทำแล้วแบบมีคนติดตามมาดูทอล์กโชว์เราคือผมโชว์จริงๆนะทอล์กโชว์จริงๆโดยที่แบบมีสคริปต์แค่นิดเดียวเองอ่ะ นะครับแล้วก็หนักไปทางการตอบคำถามให้ลูกค้าอยากรู้อะไร ในห้องที่เราคุยกันนะครับก็มีลูกค้าประมาณสักกี่คนนะวันนั้นที่เราทำกัน80เกือบ100เนอะเพราะเราตั้งไว้ประมาณ100แต่ว่ามาถึง80เราก็ดีใจนะครับมีของชำร่วยมีหมอน ยังเป็นหมอน UNT บอกต่อไว้นอนอ่ะใบเล็กๆติดรถได้นะครับก็ขอบคุณลูกค้าจริงๆนะครับมีทั้งคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์น่ารักน่ารักมีลูกค้าบางคนบอกผมอ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ยถ้าถ่ายตอนที่100เนี่ยจะน้ำหนักไม่ถึง100เหรอคือน่ารักมากเลยขอบคุณจริงๆนะครับที่ลูกค้าแบบเป็นห่วงเราอะนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งอันหนึ่งที่ภูมิใจนะครับภูมิใจไม่ใช่ภูมิใจคนเดียวนะภูมิใจกับน้องๆด้วย นะครับชอบตัวนี้นะครับเป็นสิ่งที่ภูมิใจอันหนึ่งนะครับมีลูกค้าติดตามเราเป็นแสนเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยภูมิใจว่าทีมงานนะครับแล้วพวกนี้ก็ร้ายมากเลยนะ ได้มาเราก็ไม่บอก ร้ายจริงๆเดี๋ยวจะไปแขวนหน้าบริษัทเลยเนี่ย ดีปะ โอเคขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับอุตส่าห์ติดตามมานะครับก็ได้ใบ certificate ด้วยนะเท่มากเลยอ่ะนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณอีกทีครับขอบคุณครับครับ